อันนี้คือแต่ก่อนต้นโทรมใช่ไหมครับที่สวนนี้
ใช่ครับต้นต้นโทรมครับ
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีรูปให้ดู
อ่า
เดี๋ยวมีรูปให้ดู
ขอรูปหน่อยนะครับ
ครับได้ครับ
แบบเหลือง
เหลืองทั้งแปลงเลยครับ
เหลืองเกือบตายเลย
ดูนี่ดอกระยะนี้นั่น
โอ้ยผ่านไปกี่เดือนครับพี่จักรที่ว่ามันฟื้นมาได้ขนาดนี้ครับโอ้โหดอก
เดือนกว่าๆเนาะพี่จักรเนาะ
โอ้
เดือนเดือนกว่า
เดือนเดือนนิดนี่แหละ
เดือนกว่าจากต้นที่เกือบตายใช่ไหมครับ
หนึ่ง
อ่า
โอ้
ใช่ครับ
แต่สองเดือนนี่สวยปิ้งเลย
ครับ
อ๋อ
สองเดือนนี่สวยปิ้งเลยแปลงนี่
ครับ
แปลงนี่สองเดือนสวยปิ้งเลย
อืม มันต้องแต่งใช่ไหมครับพี่จักรที่นี้
ตั้งแต่ยังเยอะครับนี่
โอ้โห
อันนี้ออกแล้วนะครับรอบหนึ่ง
<laughs> เนี่ยไปปลายว่าตีทิ้งเลยครับไปปลายเนี่ย
ดู ผลงานด้านล่างอะครับ
ครับ
ครับมันยังยังออกอีกครับยังเอาออกอีกเยอะครับต้องเอาออกอีก
ครับ พอดีให้พวกพี่ๆเขามาช่วยอยู่ครับสามสี่คนวันนี้
ครับแต่ว่าแต่ว่าเน้นตีไปปลายทิ้งครับ
ครับ
โอ้
ไปปลายไปปลายเงี้ยตีทิ้งไปปลายโคนโคนเงี้ยรูดทิ้ง
ไปทิ้ง ครับ
เนี่ยโคนโคนเงี้ยแล้วรูดออก
นี่ครับโอ้โหศรีสะเกษนะครับที่นี่
แล้วรูดออกแล้วติดติดติดต้นติดโคนนี่รูดทิ้ง
ที่นี่ที่ตำบลอะไรครับตัวนี้
ตำบลภูเงินครับบ้านศรีสมบูรณ์ครับผม
ตำบล
อ๋อบ้านเจนดีนะครับ
ครับ
เดี๋ยวลองดูครับทั้งทุก
อันนี้คือคือผ่านไปเดือนเดียวใช่ไหมครับ
เอ่อหนึ่งเดือนครับที่เอ่อเริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ตัวจุลธาตุนะครับแล้วเขาก็เอ่อคือน้องเขามีเอ่อปฏิกิริยาคืออาการของจากที่ว่าเหลืองทั้งแปลงดีขึ้นนะครับ
อืม ครับ
ครับผม
อ๋อ
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งใช่ไหมครับ
อาเขาเรียกว่าเราเริ่มเริ่มทำการรักษาเนาะประมาณ
เดือนหนึ่ง่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ประมาณเดือนหนึ่ง
ครับ
เดือนเดือนหนึ่งนี่ก็ยังมีติดเหลืองบ้าง
อ๋อไม่ติดเหลืองมาก
อ่าเดือนเดือนเดือนครึ่งยังมีมีติดเหลืองนิดๆเนาะแต่พอเข้าสองเดือนนี่สวยปิ้งเลย
อ๋อ
นะครับแล้วก็แล้วก็ปีนั่นก็ปีแล้วเนาะก็ยังพอได้ขายลูกได้บ้าง
ครับใช่ครับ
นิดหน่อย
อ๋อ
เพราะปีปีแล้วเดือนเดือนตุลาเนาะผมมาทำคลิปแปลงนี้ไว้ที่ว่าผมรับปากว่าเดือนหนึ่งผมจะทำให้หาย
อ๋อ ยังไม่หาย
อ่าจะทำให้หายแต่ทีเนี้ยมันรุดไปถึงเดือนครึ่งถึงสองเดือนแต่
อ๋อ
ครับ
ว่าสวยปิ้งเลย
สวยปิ้งเลย
อ่าสวยกลับมาแบบ จนคือคือคนอ่าแรกๆเนาะคนแถวนี้เขาจะขี่รถผ่านไปผ่านมาเขาจะว่าโคนทิ้งปลูกใหม่
ตาย
โค่นทิ้งแล้วปลูกใหม่
<laughs> คนทิ้งไอ้ปลูกใหม่
คนที่ก็ปลูกไป
ใครมาก็แล้วแต่
เพราะว่าไม่น่าจะรอดนะครับ
ครับ
อืม
แต่มาปีนี้เนาะเนี่ยเนี่ยอย่างที่เห็นเลยปีนี้คือต่างจากปีที่แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือตอนนี้เราจำภาพภาพนี้ไว้เลยเพราะเดี๋ยวเราจะลงรูปภาพเก่าให้ดู
ตากเลยใช่ไหม
ภาพเก่าครับ
อ๋อ
ครับภาพเก่าให้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมยังเซฟไว้อยู่ครับ
อ่า
อ๋อ
เมื่อดูครับมันจะเหมือนคนละสวนไปเลย <laughs> ดูดอกนะครับน้องกล้องนี่เต็มเลย
แล้วแก้ยังไงบ้างครับพี่จักร
นะครับ
แก้ มาจากต้นโทรมมาแก้มาเป็นอย่างนี้ได้ไงครับ
ก็การแก้คืออย่างแรกเลยเนาะตอนนั้นใช้ปูน้ำอันตะกีนก่อน
อืม
ปูน้ำอันตะกีนใส่ต้นละเท่าไหร่ครับโลนึงเนาะหรืออะไร
ต้นละโลครับประมาณ
ต้นละโล
ครับ
คือเอาลาดโคนเลยต้นละโล
ครับ
แล้วก็มาทำตามแนวของอาจารย์โรดก็คือปูโดลไม้ทั้งผืนเลย
ครับ
คือ คือสมมติต้นนี้มีแปลงนี้มีร้อยต้นคูณห้ากิโล คูณห้ากิโลแล้วก็หวานทั้งผืนเลย
อื
ครับหว่านทั้งผืนเลยอันนี้ทางดินนะครับอันนี้แก่อันนี้คือแก่ทางดิน
ครับ
แล้วก็ทางใบก็สามเกลอ
อ๋อ
แล้วก็บวกกับอ่าแม็ก
ครับ
อืม
ครั้งแรกบวกกับแม็ก
ครับ
แล้วพอมาใบมันเริ่มเขียวขึ้นนะครับเนาะพอมันเริ่มเขียวเริ่มกลางขึ้นก็เติม สังกะสีเดี่ยว บวกเข้าไปอีกหน่อย
อืม
นะครับพอใบเริ่มอ่าพอเติมสังกะสีเดี่ยวไปใบมันเริ่มดำ
ครับ
พอใบเริ่มดำเริ่มดีขึ้นพอเริ่มดีขึ้นก็ถอดออกเลยฉีดแต่สามเกลืออย่างเดียวเลย
อืม สามเกินอย่างเดียว
อ่าอย่างเดียวเลย
อ๋อ
ทีนี้นี่แปลงนี้เดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูใต้ภาพได้เลย
ได้ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวดูใต้ภาพเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูปีแล้ว
เนี่ยครับดอกแม้กระทั่งที่เป็นร่มนะครับติดสวนก็ดอกก็มา
นี่ออกหมดเลยนะน้องกล้องนี่
ครับผม
นี่ก็ติดสวนยางนะครับ
ติดสวนยางเลยนี่
นะแต่ว่าดอกก็มาเต็ม
หูยดอก ดอกไม่ใช่ดอก <laughs> อันนี้พันธุ์อะไรครับนี่
ไม่จำไม่ได้ครับพี่จักรผมยังไม่คุ้นเรื่องสายพันธุ์
หูยดู มันเยอะนะครับ แต่อย่างเงี้ยเราลูดทิ้งเอาเลยครับเนี่ย
ครับ
กิ่งเราเอาไปแต่กิ่งรักครับเนี่ยอย่างเงี้ยมันเยอะเกินครับเราลูดออกไปบ้างครับ ให้มันเหลือเนี่ยเหลือเล็กๆเนี่ยเราเราเราเอาเป็นรุ่นใหญ่ นี่ครับ อุ้ยแต่เป็นง
ไปนี่กักน้ำกี่วันครับเนี่ยได้ขนาดนี้
กี่วันครับเดี๋ยวถาม
วันนั้นพี่จักรเอ่อคือดอกดอกมันมาก่อนจะกักนะครับก็เลยลองกักดูที่ห้าวันนะครับ
อืม อ๋อ
ครับแล้วก็ให้น้ำ
ใต้น้ำ
ใช่ครับ
แต่มาเต็มเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นแปลงเลย
เนื่องจากความสมบูรณ์ใช่ไหมครับ มันมาเต็มขนาดนี้
ของผมแขนงยังไม่ได้แต่งเลยครับดอกเข้ามาก่อนแล้วก็ยังไม่ได้เคลียร์โคนกวาดโคนออกเลยครับ
อืม ครับ
ครับผม
โอ้โห มีแต่งเยอะแล้วนะ
เยอะต้องแต่งโอ้ยนะครับเนี่ยแต่งไว้ประมาณเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยแต่งเอาไว้ประมาณนี้
เอาไว้ประมาณนี้พอใช่ไหม
อ่าวานนี้พอแล้วครับ
เนี่ยนะครับอยู่ในร่ม
อืม
ดู
แต่ยังไม่ได้แต่งครับตอนนี้
อันนี้คือโดนร่มยาง
อ่านี่ครับ หืมรุ่นนี้
โอ้โห
ดูนี่ครับต้นนี้ก็แน่นตับเลย
เนี่ย
ต้นต้นนี้เอ่อพี่จักมาแต่งออกแล้วรอบนึงครับ
โอ้เนาะ ตัวนี้เอามาแต่งแต่งแต่งวันนั้นแต่งไว้หน่อยเนาะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อวัน
แต่แต่ว่ายังไม่ได้ตียังไม่ได้ตีเรียบเนี่ยตีออกเลยครับเนี่ยหมดเลยเนี่ย
วันนี้รูดเพิ่มอีกครับ ครับครับพอดีเอ่อพวกพี่ๆเขามาช่วยแล้วครับเอาบันไดมาแล้ว
ตีออกหมดเลย เนี่ยเหลือ เหลือแค่ตรงนี้พอครับเนี่ย เนี่ยเหลือแค่ตรงนี้พอเนี่ย
ครับ
แล้วก็มาเอาพวงเนี่ยเหลือเหลือไว้อันเนี้ยรูทิ้งหมดเลย
ยากไหมครับปีนี้ทำยากไหมครับ เรียน
ไม่ยากครับ
ง่ายเยอะปีนี้
ครับพอดีตามเอ่อทำตามที่พี่จักรแนะนำแล้วครับใช่ครับ
พี่จักรแนะนำมาโอ้
แล้วก็ดูเพจเอ่อของอาจารย์โรจน์นะครับติดตามตลอดนะครับผม
อ๋อครับ โอเคอย่างนี้
ครับผม
เลยง่าย
จะลองเดินดู
ครับ
นะครับปีนี้
เดินดูดูดู เดี๋ยว
อันนี้ก็เป็นต้นนะ
นี่ครับไปปลายเนี่ยหลุด ดอก หูยดู
นี่โดนลูกยางหมดเลย
<laughs> อย่างดก
ผักส่ง ห้าวัน นี่ครับ เห็นได้ฉีดกระตุ้นตาดอกไปยังครับแปลงนี้
เอ่อหนึ่งครั้งครับ
ฉีดไปข้างเดียว
ครั้งเดียวครับผม
เปิดข้างเดียวพอดีมันมันมาเต็มแล้ว
มาเต็มแล้ว
ก็เลยเลยเลยเปิดแค่ข้างเดียวตอนตอนตอนนี้ก็สามเกลือยาวยาว
อ๋อตามตัวยาวๆ
อ่าสามเกลือยาวยาว
ครับ
ฉีดบ่อยไหมครับ สามเกลือ
อาทิตย์ละครั้งครับครับ
อย่างเงี้ยเอาออกหมดเลยครับเนี่ยปลายปลายอย่างเงี้ยรูดทิ้งเลยครับเนี่ยอย่างเงี้ยเอาออกทิ้งเลยครับดอก
ครับ
ดอกดอกพวกนี้รูดทิ้งเลยครับ
อ๋อออกหมดเลยนะ
อ่าออกหมดเลยครับ
ปลายยอด
ออกยันปลาย
ปลายกิ่ง
อันนี้ทำสารกี่เนี่ยผมลืมละ
วันนั้นพี่จักรให้ลองลงประมาณห้าร้อยครับ
ห้าร้อยเนาะดู
ห้าร้อย
ครับผมครั้งเดียว
ห้าร้อยออกขนาดนี้
สารก็ไม่ทำเยอะเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่ได้เยอะ
ไม่ได้ทำเยอะครับ
ห้าร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร
ใช่ครับ
เดี๋ยวครับดูมันยังออกขนาดนี้นะครับนี่
ครับ
แล้วออกสวยด้วยไม่ดอกไม่มีสั้นไม่มีอะไรเลยคือน้ำดีมาก
โอ้โห
นี่ครับเนี่ยพี่ต้องเอาออกหมดเลยนะครับ
ครับ
ปลายเงี้ยหลุดออกหมดเลย อย่าอย่าให้ไหวเลยครับไหวมันชอบติดง่ายครับ
สารห้าร้อยซีซีนะครับ แล้วน้ำลดกี่ชั่วโมงครับถึงครับ
ช่วงนี้วันเว้นวันสามสิบนาทีครับครึ่งชั่วโมงครับ
เออหัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นหัวสองสามร้อยเนาะ
หัวสามร้อยครับประมาณนี้ครับ
ครับ สองร้อยสามร้อยประมาณ
สามร้อย ดอกก็ไม่มีฝ่อนะครับ
โอ้ดอกอย่างสมบูรณ์เลยครับอย่างนี้มีเท่าไหร่ดันอย่างเดียวเลยครับ ดันน้ำอย่างเดียว
เพราะดอกขนาดนี้ต้องการน้ำเยอะอยู่แล้วใช่ไหม
ต้องการน้ำอยู่แล้ว
ครับ
เต็มที่ได้เลย เรายิงดันน้ำดีดอกก็ เรายิงแต่งด้วยนะแต่งงั้นเราก็ดันน้ำตีเสมอเสมอที่ดอกเขาก็พัฒนาดี
ไอ้ช่วงที่ใบเหลืองมันเกิดจากอะไรครับส่วนนี้ครับ
อันไหนครับ
ไอ้ช่วงที่ใบเหลืองตอน
เอ่อ
อ่ามันปัญหาหลักๆอยู่ที่ดิน
แรกเกิดจากอะไรครับ อ๋อดินไม่ดี
ดินเลยเอาเราเอาตัววัด พี เอช มาปักไม่ขึ้นเลย
ใช่ครับไม่ขึ้น
อ๋อ
ไม่ไม่ขึ้นเลยเราก็เลยรู้ต้นไม่เป็นโรค
ครับ
ต้นไม่เป็นโรค ต้นเนี่ยไม่มีเป็นโรคเลยไม่มีอาการเป็นโรคเลยคือดินปัญหาที่ดินคือว่า ถ้าแต่ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานอาจจะเป็นแต่ที่มันอาจจะเพิ่ง
อาจจะเป็น
ก็เรียกว่าก็ยังพอแก้ไขได้นะมัน
แก้ไขได้นะ
ก็เลยแก้ปัญหาที่ดินก่อนคือปรับดินก่อน
อืม ครับเอาปรับที่ดิน
อ่าเราพอเราก็ ปรับตามของอาจารย์โหลดที่อาจารย์โหลดเคยบอกมาว่าต้องคือคือพอเรารู้แล้วว่าดินเราเท่าไหร่เราก็ปรับ
ครับ
นะครับตาม step เลย ครับแต่
แล้วก็หายได้ แบบจิบเลยเดือนครึ่งใช่ไหมครับ
เดือนครึ่งหายเลยนะนะพี่เนาะหายกิ๊บเลย
โดยประมาณนะครับเนาะประมาณครับ
เดือนครึ่งนี่หายกิ๊บเลย เพราะเดี๋ยวมันมีลูกเพราะแถวเนี้ยเขาจะรู้จักกันดีเขาจะเห็นเขาขี่รถผ่านไปผ่านมาเขาจะรู้เลยความเปลี่ยนแปลงมันแบบไหนเลย
ครับ อ๋อช่วงแรกเขาบอกให้โค่นเนาะ
คนทิ้งครับ
โค่นโค่นทิ้งแล้วปลูกใหม่ครับ
<laughs> คนทิ้งหมดเลย
โอเค
คนทิ้งปลูกใหม่
โอ้โหแสดงว่ามันเกิดจะตายจริงฮะ
เพราะ
มันจะตาย
ครับทั้งสวนเลยครับทั้งแปลงเลย
มันอ่อนใบอ่อนใบแก่เป็นการถูกหมดเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยว
คือผมล้าแล้วเพราะว่า
ครับ
เดี๋ยวลองดู
เออเคยก่อนหน้านี้ก่อนที่พี่จ๋าจะเข้ามาดูแลนะครับ
ครับ
ให้ทางเซลล์เข้ามาดู
อ๋อ
แล้วก็ เออเดี๋ยวก็แนะนำปุ๋ยยาปุ๋ยยาอยู่ตลอดอย่างเงี้ยแต่ทีนี้มันคือใบมันก็ไม่ดีขึ้นนะครับ
อืมเยอะแยะ อ๋อ
ครับหมดตังไปกับเซลล์ก็เยอะ
<laughs> นี่ครับแล้วแล้วแก้ปัญหาแบบ แบบถูกๆเหมือนโดโลไม้นะ
อืม
โดโลไม้กิโลกี่บาทกิโลกิโลหนึ่งอยู่เอ้ยไม่ใช่ว่าเอ่อกระสอบหนึ่งอยู่ประมาณ
กระสอบร้อยกว่าบาทนะ
ร้อยกว่าบาท
ครับ
ใช่ครับ
กระสอบห้าสิบโลร้อยกว่าบาท
อืม
อันนี้หมดไปประมาณไม่กี่บาทมั้ง
ใช่
โดโลไม้ไม่กี่บาทอ่าอันตะกีนปูนอันตะกีนหมดไปเท่าไหร่สี่ถัง
สี่ถังครับถังถังถังละพันห้า
สี่ถังถังละพันห้า
อืม
แค่นี้เองดีละ
ดีแล้ว
ทางใบสามเกลือ
ครับ
แล้วก็บวกแม็กบวกสังกะสีแค่นั้นเอง
อ๋อคือกลับมาเป็นปกติแล้ว
อ่าแล้วก็กลับมาเป็นปกติแล้วมันคือไม่ได้ใส่อะไรเลยแค่นั้นเอง
แต่กลับมามีดอกมีอะไรเป็นปกติแล้ว
อ่า
ครับ
แล้วดอกก็เยอะเลยนะครับ
ก็ดูดิครับ <laughs> เต็ม
ดอกเยอะครับแต่ว่า
ปีที่แล้วเขาก็มีมีดอกอยู่ครับแต่ว่าทีนี้ใบน้องเขายังไม่พร้อมนะครับ
เต็มที่
อืม
มันเหมือนว่าเขาเพิ่งเอาฟื้น
ก็เลยเอ่อไม่ไม่ค่อยได้ผลผลิต
เขาเพิ่งเอาฟื้น
ครับ
แต่เขาพอพอพอได้ขายอยู่ปีแล้ว
อ๋อมีว่าได้ขายอยู่ครับ
เออ พอเราไปรับปากเขาอย่างดีว่าต้องอะไร มันต้องมันต้องหายอ่าหายแล้วก็จะเอาดอกด้วยเนาะ <laughs> เอาลูกด้วย <laughs> แต่มันเอาไม่ได้มันเอาได้น้อยครับเพราะมัน
ใช่ แบบพลิกเลยครับ
อันนี้ประมาณสี่ปีครับตอน
อ่า
นี่สี่ปี
นี้ ครับผมย่างปีที่สี่ครับ
ครับเกือบสี่ปี ดอกไม้แต่ปลายนะครับ
สวยเลยครับ อันนี้รูดรูดทิ้งเลยครับ
โอ้โห เข้ามายังต้นครับเนี่ย
โคนแล้วรูดทิ้ง
ทำไมดอกถึงมาเยอะขนาดนี้ครับเนี่ยเอามีสูตรอะไรไหมครับ
<laughs>
ไม่มีแล้ว
ไม่มีครับหลักๆก็คือจุลธาตุอาหารพืชนะครับ
ไม่มีนะ อ๋อ ชุดสามเกลอนะครับ
ครับชุดสามเกินครับ
โอ้
หูยออกสุดยอดเลยครับ
ไอช่วงสะสมอาหารนี่บ่อยไหมครับผม ฉีดครับ
เอ่อก่อนหน้าที่ใบเพสลาดนะครับใบสุดท้าย
ครับ
เอ่อสองครั้งอะครับ
สองครั้งนะครับอืม
แค่สองครั้งเองครับ
โอ้โหรูดออกเพียบเลยนะ
ครับบางคนติดต้นติดติดกิ่งครับติดติดติดต้นติดต้นครับพวกนี้หลุดทิ้งหมดเลยครับ
อาทิตย์ต้นก็ต้องออกนะครับ
แล้วก็ตีปลายทิ้งหลุดหลุดหลุดโคนหลุดปลายทิ้งครับ แล้วเดี๋ยวตามช่อเนี่ยค่อยเราเราค่อยมาแต่ง แต่งให้มันเหลือแบบอ่าเป็นเป็นเป็นพวงเท่าๆกัน
เป็นพวกๆอ่า
อ่าเป็นพวงเท่าๆกัน
พวกพวกนี้ออกรูดออกหมดเลยใช่ไหมพี่ พี่จักร
ไม่อันนี้อันนี้ก็พอแล้วครับแค่นี้ครับ
อ๋อ
เอาแค่นี้
อืมโอ้โห
อ่ะเนี่ยเอาแค่นี้ก่อน เนี่ยเอาสักแค่นี้พออันนี้อันนี้เราก็เว้นไว้
ครับอันนี้
ตั้งนี้ไปเราก็หลุดทิ้งเลย
อืม
เนี่ยไปหลุดทิ้งเลยเนี่ยนี่ก็ได้ตั้งแต่นี้ไปก็หลุดทิ้งแค่เอาแค่นี้พอเอาไว้แต่กิ่งหลักๆก็โยงง่ายๆครับ ไอ้กิ่งแซมพวกนี้เราหลุดทิ้งไปเลยเราเน้นกิ่งหลักเวลาดึงก็ดึงง่าย
ยังไงใช่
ดึงง่ายแต่ถ้าเราไปเอาไว้นะปุ๊บไอ้แถวนี้จะไม่ติดมันจะมาติดอยู่แถวนี้ มันจะมาติดอยู่ไกลโรงครัว
อืม ครับ
เนี่ยแถวนี้จะแถวเนี้ยมันหลุดหมดเลย
แซมเนี่ยโตเร็วใช่ไหมไอ้ตรงปลายๆ
ครับ เนี่ยแต่แต่แต่
โตเลย
อ่ามันจะมาโตอยู่ปลายปลายนี่
ครับ
เราเวลาแต่งก็ต้องแต่งให้ให้ให้พวงเท่าๆกันเสมอเสมอกัน
ครับ
เวลามันติดมันก็จะติดแต่ถ้าเราไอ้พวงนี้ใหญ่ไอ้พวงนี้เล็กไอ้พวงนี้จะติดไอ้ไอ้ไอ้พวงนี้จะไม่ค่อยติด
อืม
เนี่ยเพราะไอ้ไอ้นี่มีกำลังเยอะกว่ามันดึงดึงอาหารได้เหมือนเหมือนเราไว้ทุเรียนพวงอ่ะ
อ๋อใช่
แต่ไว้ทุเรียนพวงกำลังมันมีดึงอ่าดึงเยอะ
พวกนี้ก็ออกหมดเลยใช่ไหมพี่
ครับเราแบ่งออกสักครึ่งนึงครับ
อ๋อครับ
อ่าแบ่งแบ่งออกให้มันเหลือสักพวงนึงครับ
แบ่งแบ่งออกข้าง
โอ้โห เพียบเลย
เยอะครับเต็มเลยนั่นแหละครับ นั่นแหละครับ
แต่ที่นี่ก็กักโศกก็ใบก็ไม่ค่อยโศกใช่ไหมครับจ๋าครับ
ครับ
ดอกมาเต็มต้นก่อนเนาะ
ใบยังไม่ทันแก่เลยครับแปลงนี้
เอาไว้ตั้งแก่เลย
ใช่ครับใบ
อ๋อ
ยังไม่ทันแก่ครับใบยังไม่ทันแก่เลยครับแปลงนี้
ยังไม่แก่ครับใช่
อืม ออกมาแล้ว
ใบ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 แปลงเนี่ยยังไม่ทันแก่เลยใบยังออกอ่าเขาเรียกเขียวเข้าเพไอ้เขียวไอ้เขียวเข้าดำ
อ๋อ อ๋อ
แต่ออกดอกเต็มต้นแล้ว
มันจะยังไม่ดำแต่ดอกมาเต็มต้นแล้ว
ดอกมาเต็มต้นแล้วคือความสมบูรณ์จัดเลย
ครับ
ครับมันก็อาจจะมีส่วนกับแบบแบบปีที่แล้วเราอ่าเขาเรียกอาจจะมีลูกน้อย
อืม
อาจจะมีส่วนบ้าง
อาหารมันเหลือ
ใช่
อ่า
กับพี่แล้วเยอะฮะ
อ่าปีแล้วเยอะก็อาจจะเลยออกได้ดีขึ้นอ่าอันนี้อาจจะมีส่วนอันนี้ตามหลักความจริงเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ น่าจะมีส่วนของมัน
อืมครับ
จะเป็นแบบนั้น เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราโม้แต่อันนี้อย่างเดียว
โมอ่าใช่
มันอาจจะมีส่วนอ่าพูดความจริงอันนี้
นี่พูดความจริงเลย แต่มันเยอะจัดเลยใช่ไหม
แต่มันจัดเลยครับมันมันสมบูรณ์มาก
โอ้โหไม่น่าเชื่อว่า
แต่แปลงที่เขามีลูกเยอะเขาก็ออกเหมือนกัน
อืม
เขาก็ออกเขาก็ดกเหมือนกันนะ
ครับ
อันนี้แต่งแต่งออกหลายรอบแล้วนะครับ มันก็ยังหนาอยู่
เน้นครับเน้นหลุดปลายแล้วก็หลุดโคนครับแล้วก็หลุดลำต้นทิ้ง
ครับ
นี่ครับแต่งแบบเนี้ยบางๆแบบเนี้ยสวย อย่างเงี้ย
ครับ
อย่างเงี้ยสวย
อ๋อ ครับ
แต่งแบบเนี้ยสวยไอ
อืม
ไอพวงนี้ไม่ได้แถวนี้นะพวงนี้มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะนี่
ใช่ถ้ามันโตใช่
อ่าถ้ามันโตเนี่ยมันจะใหญ่มานี่เลยแต่ตอนนี้มันอาจจะยังเล็กเฉยๆแต่
อืม
ครับ
พอมันใหญ่เราคิดดูลูกเม็ดเม็ดมันเท่านิ้วนิ้วชี้แล้วเนี่ย
เต็ม
มันจะพวงขนาดนี้เลยเนี่ยอันนี้ก็จะพวงอย่างนี้เลยเนี่ย
นะครับ
ไม่ใช่น้อยนะครับเนี่ยเอาแต่งไว้ประมาณเนี้ยสวย
ครับ
สวยเลยเนี่ยเนี่ยประมาณเนี้ยสวย อย่างเงี้ยสวยเนี่ยอย่างเงี้ยสวยเลย เนี่ยแต่งไว้อย่างเงี้ยเอาจริงๆอ่ะตั้งปลายพวงนึงก็โอเคแล้ว
ครับ
ข้างบนกิ่งบนบนยอดน่ะเอาไว้กิ่งละพวงพอไม่ต้องเอาไว้เยอะครับกิ่งละพวงติดง่ายเอาไว้ดอกเดียวยังติดเลย
ครับ
ปลายยอดนะครับปลายยอดไหลลงมาสัก ส่วนมากผมจะให้แบ่งสี่
ครับ
แบ่งสี่ส่วนปลายยอดเนี่ยเอาไว้หนึ่งพวงพอเลยปลายยอดมันติดง่าย
ปลายอดหนึ่งพวงใช่
อ่า อ่าพอทบลงมาหน่อยกิ่งก็จะโตหน่อยก็ไว้สองพวง
อ๋อ
ทบลงมาชั้นที่สามก็ไว้สามพวง
อืม
ชั้นที่สี่ก็คือหมายหมายถึงว่าชั้นสุดท้ายก็คือกิ่งมันใหญ่อาจจะสี่พวงถ้ามันใหญ่เกินก็อาจจะห้าพวงหกพวงก็ได้
ครับ
นะครับแต่ว่าอันนี้คือ แบบเหมือนเรา
ให้มัน balance กัน
อ่ามันมันล่างคือคือคือข้างบนเอาแค่พวงพวงเดียวมันก็ติดจนเอาไม่ไหวแล้ว
ใช่
เนี่ยแต่คือคือเราดูที่กิ่งแล้วนะเหมือนกิ่งเนี้ยอ่าเราเอาไว้สัก
อ๋อ
อ่ากิ่งนี่เราก็เปรียบเป็นเป็นเป็นเหมือนกิ่งล่างเนาะ
อืม
ก็เราก็อาจจะไว้เผื่อเหนียวหน่อย
ครับ
กันเหนียวเอาไว้ไว้สักสี่พวงห้าพวงหกพวงก็แล้วแต่กิ่งความยาวของกิ่ง
ใช่เพราะข้างบนมันติดแน่นอนใช่ไหมครับ
แต่ข้างบนมันติดแน่นอนคือครึ่งต้นขึ้นไปติดแน่นอน
ครับ
มันติดแน่นอนปัดดอกก็หรือไม่ปัดก็ติดแต่ไอ้ข้างล่างเนี่ย
ติด อ๋อ
ข้างล่างเนี่ยยากติดยากก็เลยว่าต้องเอาไว้เผื่อหน่อย
ต้องไว้เยอะหน่อย
พี่พี่จักรครับปุ๋ยทางดินถ้าเราแต่งเสร็จเนี่ยเรา
เอาไว้เอาไว้เยอะหน่อย อันนี้ใส่ยิบซ้ำได้เลย
ยิบซ้ำ
ครับใส่ตัวไมเนอร์ได้เลยครับ
อ๋อครับ ครับผม
เอาตัวไมเนอร์หรือว่าจะตัวสารปรับปรุงดินก็ได้
ครับได้ได้
ครับหรือถ้าอยากไมเนอร์จะดีมากไมเนอร์สารปรับปรุงดินได้หมดเลย ครับแล้วก็
อ๋อครับ
อ่าอาจจะตามด้วยสิบห้าห้ายี่สิบสักรอบหนึ่ง
ครับได้ครับ
ครับ สิบห้าสิบสักรอบหนึ่ง
แล้วพวกลาเราก็ต้องพ่นเพิ่ม
ไม่ถ้าไม่มีอ่าถ้าเราแต่งดอกเสร็จแล้วก็พ่นสักครั้งหนึ่งครับ
ครับผม
ถ้าเราแต่งดอกเสร็จนะครับแล้วก็พ่นเผื่อล่างแผลพวกเนี้ย
ครับ
มันจะมีแผลที่เราหลุดดอกทิ้งอ่ะ
มีแผล
อ่าพวกนี้เราก็เอาพวกแมนโคเซปฉีดสักรอบหนึ่ง
อ๋อแมนโคเซป
ครับ
อ่าแมนโคเซป
อืม
ฉีดสักรอบฉีดล่างสักรอบแมนโคเซปมันเหมือนยาทาแผลเหมือนยาแดงอ่ะ
อ่าใช่
เวลาเป็นแผลถลอกพวกเนี้ย
อืม
ทาซะมันจะได้อ่ามันจะดีอ่าเขาเรียกรักษายารักษาภายนอก
อ๋อเนี่ย แห้ง ครับ
ทาไปเลยเพราะมันไม่ได้เป็นไอ้พวกนั้นเรามันจำเป็นต้องใช้ยาแบบ แพงๆอะนะ
แพงอ่า
อ่าเอาแค่นี้พอ
สารลดต้นทุนเนี่ยครับ
อ่า
ครับ
เพราะตัวนี้ก็หายแล้วตัวนี้ก็หายไม่เหลือแล้ว
ครับ
ตัวนี้ก็โอเคแล้ว
ใบโห
ใช้ยาเป็นพื้นพอคาเบนแมนโคเซปแค่นี้พอ
อืม
ฉีดดอกดอกเน่าดอกยุบพวกนี้
จะจะมีตัวต้นหนึ่งไม่ได้ลงสารสามปีกว่าแต่ออกดอกดกมากเลยครับ
อ่าออกดอกไปลงไปดู <laughs> ไม่ต้องใส่ เพราะการที่ว่าทุเรียนที่มันจะออกดอกได้คือความพร้อมกับอากาศมาชนกัน
อ่าใช่ครับ
มันจะออกตุ้มเลยต่อให้เราไม่ทำสารมันก็ออก
เขาออก
อ่าเพราะฟาร์มเหมือนฟาร์มพร้อมเรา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 ทำฟาร์มพร้อมมารออากาศ
อืม
ทีนี้ดันอากาศมันมาชนกันพอดี
ผม
อ๋อเลยพอดีเลย
มัน มันออกอยู่แล้วครับ
ผมเริ่มเห็นฟอร์มดอกของเขามาตอนวันที่ห้าครับเดือนพฤศจิกาครับ
อู้ดู โอ้พฤศจิกา
ครับมันเริ่มมาเอ่อนิดๆหน่อยๆแล้ว
โอ้ยดูตัวนี้น้องกล้อง ตัวนี้ยังหนักตัวนี้ต้องแต่งออกอีกเยอะเลยครับ โอ้นี่ยังไม่แต่งให้แน่ครับเวลาเวลาเราไม่แต่งมันเริ่มมันเริ่มจะสลัดละ
ยังครับกำลัง
อืม
ก็เรียกมันแย่งกัน
มันเยอะจัด
อ่ามันเยอะจัดครับ
แต่ก็เหลือเยอะแล้ว
<laughs> มันเยอะครับ นี่ครับเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้หลุดทิ้งเลยครับเนี่ย
ครับ
เนี่ยตั้งแต่เนี่ยหลุดไปหลุดทิ้งหมดเลยเนี่ย
นั่นแหละโอ้โหนี่ครับ <laughs> อ่ะอันนี้คือไม่เสียดาย
<laughs> ไม่ต้องเสียดายครับนู่นเรา อู้เยอะแยะเลยครับนี่เนี่ยหลุดทิ้งหมดเลย หลุดให้หมดนะครับเราอย่าไว้แม้แต่ดอกเดียวครับเอาไว้ดอกเดียวก็ติดไอ้ปลายปลายกิ่งเนี่ย
ไอ้ตรงปลายๆเนี่ย อืม
หลุดพยายามหลุดทิ้งให้หมดเลย เอาไว้ดอกเดียวก็ติด
เนี่ยครับสองต้นเนี่ยเอ่อผมซ่อมใหม่ประมาณสะไอ้สามปีหน่อยๆครับ
อ๋อครับ ครับ
แต่ดอกเข้ามาเพียบเลยไม่ได้ลงสารครับเพราะว่ากลัวเนาะกลัวเขาโทรม
อู้ดูนู่น ตัวนั้นก็ดก เอานี่ก็ออกแล้วครับนี่
ครับกำลังมาครับ
<laughs> กิ่งละสองพวงสามพวงตัวไหนครับ
อีกต้นหนึ่งครับอันนี้ ต้นนี้ประมาณปีที่ห้าครับ ครับพอดีปลูกซ่อมหลายรอบนะครับตอนเอ่อ ก่อนหน้านี้ไม่มีประสบการณ์นะครับ
อันนี้มันนกกระยิบอะครับ
ใช่ครับ
นกกระยิบกำลังมีดอก
ครับ มันมันทรงมันเหมือนไอ้ต้นข้างหน้าบ้านนะครับ
ครับนกกระยิบ
ครับ อย่างนี้ผมเอ่อมันมันอยู่ในร่มพี่จักรผม
อันนี้ปิดหัวครับอันนี้น้ำเยอะแล้วนี่
ผมจะ ปิดหัวครับ ปิดปิดไว้แล้วครับ
อันนี้น้ำเยอะเลยเห็นไหม
ครับ
ดูมันจะออกเป็นมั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 นจะออกเป็น
น้ำน้ำเยอะนะครับปลายปลายมันจะแดง
เนี่ย มันแหลมแล้วเนี่ย
มันแหลม
อืม
มันแหลมแล้วอันนี้น้ำเยอะ
ผมผมปิดหัวน้ำไว้แล้วครับ
อันนี้ปิดทิ้งเลย
ครับ
ปิดลืมไปเลย
ผมจะทำ mark ไว้ต้นไหนยังไม่มาผมจะไอ้ผูกเชือกแดงไว้
<laughs> โอ้ครับ
มันก็จะดูแลง่ายหน่อย
อืม
อาจจะมีอยู่ตัวนี้
อ๋อมีหัวปิด
มีหลายต้นครับที่ที่ mark แดงนะคือ
เนี่ยแต่อันเนี้ย
ไม่มั่นใจผมก็บิดหัวไว้เลย
แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่อะไรนะครับคือเราอาจจะให้น้ำไวไปครับนี่
ครับ
อืม
เห็นนะครับมัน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 เป็นดอกนะครับแต่แต่ว่าเราเราให้น้ำไปปุ๊บกลายเป็นแหลมเป็นใบหมดเลย
อ่านี้ คือเหมือนที่พี่จักรบอกว่าคือยังไม่ต้องรีบรดน้ำใช่ไหมครับ
อ่า ครับ พอนี้เข้ามาทีหลังเราต้องกัก
ส่วนที่ยังไม่ อืม
ต้องกักก่อนพอพอเราลดปุ๊บมันจากดอกกลายเป็นแขนงเลย
อ๋อ
ครับ
อันนี้คือน้ำน้ำเราอาจจะลดน้ำเร็วไป
อันนี้ต้องรอใบโศกหรือว่า
ไม่ครับเรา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 อาจจะกักไว้สักห้าวันหกวันเดี๋ยวมันเดี๋ยวไอ้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พวกเนี้ยมันไอ้ที่มันจะเป็นใบจะเป็นอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวมันก็จะกลมกลายเป็นดอกได้
พอดอกเพิ่มไหม อืม
เนี่ยพวกเนี้ย
นี่นะครับ เริ่มเริ่ม
อ่าเดี๋ยวพอแต่พอเราถอยปุ๊บมันจะกลมกลายเป็นดอก
อ๋อ
เนี่ยใบไอ้ไอ้ดอกพวกเนี้ย
ครับ อืม
แต่ถ้าเราขืนดันไปมันจะเป็นใบหมดเลย
อ๋อต้องกักหน่อย
อ่ากักคือกล่อมเขาก่อน
ครับ
แต่เราให้เขาปุ๊บมัน จะเป็นใบหมดเลย
นี่ครับสามปีกว่าแต่ครับปีที่
อ๋อนี่สามปี
สามปี
อู้เต็มเลยครับเต็มต้นเลย
มีสองต้น
เป็นต้นที่ซ่อมใช่ไหมครับ
ต้นซ่อมครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยอันนี้ก็น้ำเยอะครับเนี่ยอันนี้มันมันดอกดอกมันมาแล้ว
ครับ บิด เอ่อบิดวาล์วไว้แล้วครับ
ดอกมันมาแล้วแต่เราให้น้ำ เร็ว
โอ้ยใส่เยอะเลย
อย่างเงี้ยเอาออกเลยครับเนี่ย
<laughs>
หลุด หลุดอย่างเดียว
อ๋อพี่จักรไม่เสียดายเลยนะครับ
โอ้ยไม่ต้องไปเสียดายครับนี่
เพราะถ้าไว้จริงๆก็ไว้ไม่กี่ช่อใช่ไหมครับ
ปีที่แล้วครับ ผมแต่งไม่ขาด เอ่อน้องเขาร่วงเยอะนะครับ
อ๋อ
เอาไม่อยู่
แต่งไว้นิดเดียวใช่ไหมครับตอนแรก
ครับใช่ เสียดายครับปีที่แล้วเห็นอย่างนี้อย่างนี้ร้องจากแล้วล่ะ
อ๋อเสร็จ อ๋ออ๋อคือไว้เยอะไปหน่อยใช่ไหม
<laughs> ไว้เยอะไปหน่อยครับ
เออ
นี่แค่นี้พอแล้วครับนี่ เนี่ยกำลังสวยเลยเนี่ยเนี่ยน้องกล้องลองถ่ายตัวนี้ดูเนี่ยแค่นี้พอละ
อ๋อประมาณนี้แล้วจากนะ
เนี่ยแค่นี้กำลังสวย
อ๋ออ๋อห่างประมาณนี้นะครับ
อันนี้เอาออกเลยนะครับ
ถ้าออกหน่อยก็ได้ครับอ่า
อืม
พอแล้วครับเนี่ยออกประมาณนี้อ่าแต่ทีนี้เราเลี้ยงไว้ทีนี้เราก็มาเอาตรงนี้ออกนี่
อืม ห่างเป็นช่องไฟพอดี
อ่าแบบนี้ครับแล้วเราก็เป็นช่องเป็นช่องแบบนี้ครับ
อืม
นี่ก็ได้เนี่ยพอแล้วครับเนี่ยสวยนะครับเนี่ยตอนนี้เราก็บี้หน่อยอันไหนมันมันใหญ่เกินเราก็บี้ออก
ครับ
คือให้พวงมันเท่าๆกันเนี่ยให้พวงมันเท่าๆกันแบบเนี้ย
อืม
ให้มันเท่าๆอันไหนมันใหญ่เกินเราก็บี้ออกหน่อย คือพยายามให้พวงมันเท่าๆกันแล้วมันจะติดดีมันจะติดเหมือนกันหมดเลย
ครับ อืม
แต่ถ้าพวงนี้ใหญ่เนี่ยก็อย่างที่ว่าเนี่ยพวงนี้ใหญ่เดี๋ยวมันจะดึงอาหารมันจะดึงแข่งกันกลายเป็นพวงนี้ติดพวงนี้ไม่ติด เราพยายามปั่นดอกปั่นปั่นพวงให้เท่ากัน ไอ้พวกทีเนี้ยไอ้พวกไอ้พวกเนี้ยน้ำเกินกันเนี่ยครับพวกเนี้ย
ครับ
ดึงออกหมดเลย
อ๋อ ลักษณะที่ว่าแหลมๆเขาจะออกมาแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
อ่าน้ำเกินพวกนี้ครับไอ้พวกนั้นน้ำเกินรูดรูดออกหมดเลยไป นะครับ แล้วอันไหนที่ว่ามันมันออกมาก่อนคือรูดทิ้ง
ครับ
เอาพยายามเอาเป็นรุ่นเดียวกันไว้ แล้วก็แต่งให้เป็นช่องๆไว้
เนี่ยครับตัวนี้ก็ดกเหมือนกัน
เนี่ยเนี่ยสวยอย่างเงี้ยสวย เดี๋ยวพอดอกเดี๋ยวพอมันใหญ่ขึ้นมันก็จะใหญ่กว่านี้มันก็จะพองใหญ่กว่านี้
นี่นี่ซ่อมพร้อมกันครับสองต้นนะครับ
อ๋อ อ๋อแสดงตอนนั้นคือน่าจะตายไปบางส่วนเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่าผมผมไม่ได้มาดูแลเองด้วยครับส่วนหนึ่งแล้วก็เอ่อน้องที่ให้ให้น้องดูแลแต่น้องก็ยังประสบการณ์ยังไม่เก่งมากเท่าไหร่ครับ
อ๋อ อืม
น้องสาวพอดี เอ่อคือ ด้วยเรายังไม่มีความรู้ แล้วก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวของเอ่ออาจารย์โรจน์นะครับ
อืมครับ แล้วสมัยก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนที่ต้นป่วย อืมอืม
สวยแล้ว
ใบดอกเขียวหมดแล้ว
ใบก็เขียวเลยสวยเลยดำปึ๊ดเลยดู
ใบไม่มี ไม่มีสอง
<laughs>
มาสอง
ดำปึ๊ดเลย เนี่ยเราก็ใส่ สารปรุงดิน
ครับ
ได้เลยหรือว่าตัวไมเนอร์เลยครับใส่ได้เลย
ครับ
แล้วก็ปุ๋ย
ครับ
สิบห้าห้ายี่สิบใส่สักครั้งหนึ่งครับ
ครับ
ปุ๋ยตอนผสมอาหารนี่ใช้อะไรครับปุ๋ยทางดินครับ
พี่จักรแนะนำตัวไหนนะครับล่าสุด
เป็นอ่าสิบห้าห้ายี่สิบ
อ๋อสิบห้าสิบ
สิบห้าห้ายี่สิบแป้ง
อ๋อตัวนี้เลย
ใช่ครับ
จะใส่สิบห้าห้ายี่สิบ อะไร
โอเคครับผม ก็วันนี้เดี๋ยว ขอฝากร้านพี่จักรหน่อยครับผม ที่สวนผลทิพย์พันไม้ใช่ไหมครับของพี่จักร
ครับ
แล้วก็ร้านก็เปิดใหม่ที่ไหนนะครับของพี่จักร
อ่าอยู่ตรง อ่าใกล้ๆโรงเรียนบ้านเขาเหวาครับสี่แยกบ้านเขาเหวา
อ๋อได้ครับ
ทางนี้มันจะเป็นทางไปกันทรลักษ์ขุนหาญ
เป็นเส้นหลักเลย
เส้นครับ
อ่าเส้นเส้นเขาเรียกเส้นหลักในเนาะ
เรื่องอะไร
เส้นหลักในขุนหาญกันทรลักษ์
อ๋อ
นำจะวิ่งตรงไปออกอ่ากันทรลักษ์กับขุนหาญได้
อ๋อ
จะเป็นอยู่อยู่ในช่วงระหว่างกลาง
บ้านขวาวตำบลกระแซงครับ
ครับบ้านเขาเหวาตำบลกระแซงครับ
อืม เขาก็รับดูสวนอยู่ใช่ไหมพี่จักรตอนนี้
ครับรับดูสวนด้วยแล้วก็ครับปรึกษาได้ตลอดนะครับ
มีเยอะแยะเลยครับตอนนี้ อ๋อปรึกษาได้ตลอดนะครับ
ปรึกษาได้ตลอดเลย
นะครับ ส่วนของเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้ด้านล่างนี้เลยนะครับผม
นะครับใคร
ก็สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณ มากๆเลยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ